อรุณสวัสดิ์ครับนะฮะอรุณสวัสดิ์พี่ๆทุกท่านนะครับยามเช้าวันนี้นะวันนี้ครับนะจัดมาให้2รุ่นเลยพี่ๆนะครับจัดมาให้รับชม2รุ่นเลยก็เป็นรุ่นหนุนทรัพย์กับดวงดีนะครับเป็นของหลวงปู่เถิงนะครับวันนี้ก็คัดแต่ละรายการเด็ดๆมาให้พี่ๆนะฮะยามเช้าวันนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาลองเลือกชมดูนะครับพี่ๆนะครับวันนี้รับรองว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะฮะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไงก็ฝากกดติดตามนะฮะไว้ด้วยนะครับ ส่วนตามคำขอนะพี่นะเดี๋ยวน้องจะเพิ่มเป็น EP พิเศษให้นะครับนะก็จะช่วงประมาณบ่าย 2นะครับปกติน้องจะลงประมาณ 6:09 น. 11:29 น.แล้วก็จะมีทีก็ 4:29 น.เลยครับ 4 โมงเย็นนะครับนะ แต่เราจะเพิ่มมาให้ก็คือจะมีช่วงประมาณบ่าย 2ด้วยจะเป็น EP พระสมเด็จนะเป็นพวกพระเก่านะฮะพระเหมาตามบ้านมาเงี้ยพี่นะเดี๋ยวน้องมา ดูให้แล้วก็นะฮะมาลองให้พี่ๆเลือกชมกันนะครับเป็นพระเก่าพระสมเด็จประมาณนี้นะฮะนะสมเด็จรุ่นเก่าๆนะครับแต่ลองเลือกดูชมดูพี่นะเป็นพระเหมามานะครับ เดี๋ยวจัดให้พี่หลายๆ EP นะฮะตามคำขอเลยนะครับนะทั้งพระใหม่ทั้งพระเก่านะครับนะลองเลือกตามความชอบความนิยมได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ครับมาดูรายการที่1กันเลยนะครับพี่ๆนะ รายการที่1นะครับวันนี้นะครับมาเป็นรุ่นดวงดีกันเลยนะครับวันนี้จัดมาให้นะครับนะรุ่นละ12รายการนะครับนะวันนี้คัดสวยๆมาให้พี่ๆเลยนะครับรับรองถูกใจแน่นอน เดี๋ยวเรามารายการที่1กันเลยฮะนี่ฮะรายการที่1พี่มาเป็นรุ่นดวงดีนะครับรายการนี้เป็นเนื้อชุ่มเงินพ่นทรายพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข36นะฮะรายการนี้นะครับลงยาแดงนะฮะองค์นี้นะฮะกระไรเงินนะครับขอที่300บาทนะครับ300บาทนะพี่นะรายการที่1นะครับ รายการที่2นะครับ รายการที่2ครับมาเป็นองค์นี้ฮะ โอ้โหเนี่ย รายการที่2มาเป็นรุ่นดวงดีนะครับเป็นเนื้อ2กษัตริย์นะพี่ นี่ฮะลงยาแดงฉ่ำๆเลยพี่นะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข40นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข40พี่นะนี่ฮะ2กษัตริย์นะพี่นะรายการนี้ก็แบ่งไปพี่นะครับนะที่300บาทนะครับ300บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะลองเลือกดูนะพี่นะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับนะองค์นี้ก็300บาทนะครับรายการที่2ต่อมาครับรายการที่3รายการนี้ต่อโค้ดหัวช้างนะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากเงินแท้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข11นะครับรายการนี้ลงยาจีวรด้วยนะครับหน้ากากเงินแท้นะองค์นี้ผมขอที่280บาทนะครับหน้ากากเงินนะครับขอ280บาทนะพี่นะรุ่นดวงดีนะครับนะรุ่นนี้นิยมมาตั้งแต่หลวงปู่ศิลาเลยพี่นะครับและตอนนี้หลวงปู่ศิลาก็แรงมากนะพี่นะรุ่นดวงดีนะครับ ต่อมาครับรายการที่4นะครับรายการที่4รายการนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังเป็นคำสอนของหลวงปู่เถิงนะครับเนี่ยฮะ พูดให้น้อยนะฮะทำให้มากนี่ฮะ อยู่ไหนใครก็รักนะไม่มีจนนี่ฮะอยู่ไหนก็ไม่มีจนนี่ฮะคำสอนหลวงปู่เถิงนี่ฮะต่อโค้ด9รอบคมๆพี่นะแช่น้ำมันว่านเสือ เนี่ยเลขโค้ดเบอร์หมายเลข16ครับเนี่ยฮะรายการนี้นะครับแบ่งปันที่450บาทนะครับรายการที่4 ต่อมาเป็นรายการที่5ครับรายการที่5รายการนี้นะครับเป็นเนื้อไม้พยุงนะฮะแกะสลักเสมือนจริงนะฮะต่อโค้ด8รอบนะฮะเลข code number เลข41นะครับ เลข code number เลข41นะรายการนี้แบ่งปันที่300บาทนะครับแบ่งปันที่300บาทนะพี่ๆนะรายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6ครับรายการนี้ก็พลาดไม่ได้นะรายการที่6รายการนี้ก็พลาดไม่ได้เลยพี่นะครับรายการนี้ นี่ฮะเดี๋ยวผมแกะก่อน รายการนี้เป็นเนื้อกระดูกช้างแกะสลักเสมือนจริงฮะ นี่ฮะ สวยนะพี่นะนี่ผมแกะจากซีลให้ดูเลยนะ นี่ฮะต่อเป็นรอบด้านหลังนี่ที่สำคัญนะพี่นะจะเล่นกันแพงก็ตรงนี้เลยพี่นะฮะติดจีวรและเกศาพี่ดูนี่พี่ดูเกศานะ นี่ เกศาจีวรนะพี่นะเลข code number นะหมายเลข32ฮะ นี่ฮะ สวยๆพี่รายการนี้ขอที่450บาทนะพี่นะขอที่450บาทนะพี่นะรายการที่6นะครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่นะ ต่อมาครับรายการที่7นี่ฮะ รายการที่7นะครับเนื้อชุบแบ็คนะครับเลข code number หมายเลข35เอ้34 35นี่นะ35นี่ครับนี่ รายการนี้ขอที่300บาทพี่นะหน้าชุบทองคำเนี่ย นี่ฮะหน้าชุบทองเนี่ยฮะ นี่ฮะหน้าชุบทองเต็มพื้นนะฮะ นี่ฮะ300บาทนะพี่นะ300บาทนะรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8นะครับ รายการที่8เนื้อชุบแบ็คหน้าเงินเต็มพื้นนะครับนี่อันนี้เนื้อชุบแบ็คนะครับ นี่ฮะหน้าเงินเต็มพื้น นี่ฮะสวยๆเลข code number 18นะครับเนี่ยรายการที่7กับ8นะครับ นี่ฮะ7กับ8สวยพี่นะครับสวยๆเลยนะเก็บ2องค์นะผมว่านะครับนะองค์ละ300บาทพี่ถ้ายกคู่นะ ยกคู่พิเศษให้แล้วกันนะฮะสำหรับ EP เช้านี้นะครับยกคู่นะผมให้พิเศษเลยปกติมันไม่ได้จริงพี่ขาดทุนด้วยนะรุ่นนี้ราคาจองมา289นะครับนะถ้าใครรับคู่ผมให้500นะครับใครรับคู่ผมให้500พี่ดวงดีคู่นี้นะครับ รายการที่7กับ8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9นี่รายการที่9เป็นองค์นี้พี่สวยมากนะครับองค์นี้สวยมากพี่รายการนี้นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟต่อค้นนาชาลิตินะครับ นะฮะฝังแผ่นตะกรุดทองหน้านะครับหลังแบบอุดมวลสารนี่ อุดมวลสารปิดทองเลข code number เลข29นี่ฮะรายการนี้ก็สวยพี่300บาทนะครับองค์นี้300บาทพี่นะใครชอบคลาสสิกนะห้ามพลาดองค์นี้เลยนะครับคลาสสิกจริงๆพี่องค์นี้ นี่ฮะรายการที่9นะครับ300บาท ต่อมาครับรายการที่10นะพี่นะรายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนโบราณนะครับต่อโค้ดรวมพุทธคุณฝังแผ่นตะกรุด3กษัตริย์นี่ฮะ ครบเลยเงินทองหน้าครบเลยพี่นะครับ นี่ฮะ รายการที่10ครบเลยเนื้อมหาชนวนพี่ต่อโค้ดรวมนะครับนะฝังแผ่นทองหน้าด้านหลังเป็นเงินกระทองเลข code number เลข39พี่นะรายการนี้ขอที่280บาท รายการนี้ขอ280บาทนะพี่นะรายการที่ นะฮะ นี่ฮะ รายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11นะครับรายการที่11รายการนี้เป็น paint นะฮะนี่องค์ดาราเลยพี่เลข code number เลข43เนี่ย paint หน้าหลังเต็มระบบนะครับด้านหน้าพญานาคนะองค์ paint เสมือนจริงนะองค์นี้องค์ละ500บาทนะครับองค์ละ500บาทนะพี่นะรายการที่11นะครับ ส่วนรายการที่12ครับรายการนี้จะเป็น paint แบบวัดนะครับนี่มีต้นไม้นะครับเลข code number เลข13นะครับรายการที่12นี่ฮะองค์ละ500บาทแต่ถ้ายกคู่เดี๋ยวมาพิเศษให้แล้วกันพี่เนาะยกคู่เดี๋ยวพิเศษให้แล้วกันนะครับนะรายการที่12นะครับ มาต่อมาครับมาลุยกันต่อครับเป็นรายการที่13นะครับ13เป็นต้นไปก็จะเป็นรุ่นหนุนทรัพย์นะครับ รายการที่3มาเปิดเป็นเนื้อชุบทองนี่ฮะเนื้อชุบทอง นี่ฮะสวยๆเลยเนื้อชุบทองนะเลข code number เลข24ครับด้านหลังเป็นสาริกานี่ครับนี่ฮะ รายการนี้ขอ280บาทนะครับเนื้อชุบทองนะขอ280บาทพี่นี่ฮะลงยาส้มนะครับ รายการที่3ต่อมาฮะรายการที่14รายการที่14เป็นเนื้อชุบทองนะครับนะลงยาน้ำเงินนะครับองค์เพ้นเสมือนจริงนะด้านหลังลงยาสาริกานะฮะเลข code number ตอง5นะครับรายการนี้ขอที่350บาทนะครับขอที่350บาทนะพี่นะรายการที่14นะครับ ต่อมาครับรายการที่15นะนี่รายการที่15ต่อโค้ดตอง6เลยนี่ฮะรายการที่15ต่อโค้ดตอง6เลยพี่ขอที่350บาทนี่ฮะขอที่350บาทพอพี่นะครับจัดให้พิเศษ EP เช้านี้นะ จัดให้พิเศษเลยเช้านี้นะครับเนี่ยรายการนี้นะ นี่ฮะ นะรายการที่10 13 15นะครับ15เนี่ย ต่อมาครับรายการที่16ครับ นี่ฮะ รายการที่16นะครับจะผมแกะให้16 17นะครับ16 17 18ทำยังไงพี่นะ นี่ฮะ16 17 18นี่ฮะมี3องค์ นะครับมี3องค์องค์ละ280บาทนะครับ องค์ละ280บาทนะพี่นะเป็นงานกระไหลเงินนะครับองค์ละ280บาทถ้ายกคู่นะครับผมให้พิเศษเลย นะครับถ้ายกคู่ผมให้พิเศษนะฮะนี่ฮะ ยกคู่ผมให้700บาทนะครับ เอางี้ยกคู่ผมให้650นะฮะถ้ายก3องค์ผมให้650ปิดให้เลยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนะลงยาน้ำเงินพี่นะครับ นี่ฮะเลข code number 11ด้วยลงยาหลังนะสาริกาด้วยนะครับรายการนี้ นะรายการที่16นะส่วนรายการที่17นะครับ17จะเป็นเลข8นะเลข code number เลข8ด้วยนี่เลข code number เลข8ลงยาม่วงสวยๆมหาอำนาจนะครับ ต่อมารายการที่18ครับลงยาส้มนะครับเลข code number 21นี่ฮะเอาไปพี่นะ3องค์ผมให้650จบให้เลยนะครับ ต่อมารายการที่19นี่รายการที่19บอกองค์นี้คนโคตรสวยพี่นะครับองค์นี้เหมือนเนื้อเงินมากพี่นะองค์เพ้นเสมือนจริงเลขคนเบอร์ตอง3นี่ฮะองค์นี้ขอที่400พี่ นะตอง3องค์นี้ขอที่400พี่ยาแดงแพงเสมอนี่ฮะยาแดงแพงเสมอยาแดงแรงเสมอจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนพี่นะรายการนี้ขอ400พี่สวยจริงนะครับเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับองค์นี้ขอ400นะพี่นะรายการนี้นะฮะรายการที่19นะครับ ต่อมารายการที่20ครับ รายการ20มาเป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่เลขคนเบอร์เลข22นี่ฮะเนื้ออัลปาก้า เนี่ยเนื้ออัลปาก้าสวยๆพี่ขอที่280บาทนี่ฮะ อัลปาก้าขอ280บาทนะครับยกคู่500นะครับ นี่ฮะอัลปาก้าขอ280บาทยกคู่500นะพี่นะเลขคนเบอร์ตอง2ลงยาหน้าหลังนะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการ21 21เนื้ออัลปาก้าเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์เลข4นี่ฮะ องค์นี้250นะพี่นะไม่มีลงยาหลังนะองค์นี้250บาทนะครับ นี่ฮะสวยๆ รายการ21นะครับ <coughs> ต่อมารายการ22เนี่ยฮะ22ลงยาหน้าหลังนะพี่เลขคนเบอร์หมายเลข4นี่ฮะ รายการ22นะครับ สวยๆ นี่ฮะเอา20 22คู่กันได้500นะพี่นะได้นะ คู่500ได้นะนี่ลงยาหน้าหลัง ลงยาน้ำเงินแดงสวยงามนะครับนะรายการที่นี้นะฮะ รายการ20กับ22ได้นะครับต่อมา2รายการสุดท้ายครับพี่นะรายการ23นะรายการ23กับ24นะครับ2รายการสุดท้ายนะ23องค์นี้พี่นะรายการ23องค์นี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข3นะครับรายการนี้ขอที่350บาทนะครับองค์นี้ขอ350บาทนะครับส่วนรายการที่24เป็นแบ็คโรเดียมลายเงินนะครับเนี่ย24เลขโค้ดเบอร์21นะครับ เนี่ย สององค์พี่นะครับรายการ23 24สวยเลยองค์ละ350พี่นะคู่600บาทพอ คู่600บาทมีของแถมนี่คู่600บาทผมมีของแถมให้เอาไปลุ้นหนึ่งนะครับ นี่ฮะ คู่600บาทผมมีของแถมนะนี่องค์ละ350บาทพี่เนื้อแบล็คโรเดียมลายทองกับแบล็คโรเดียมลายเงินนะครับรายการ23 24มีนะสวยถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับนะ วันนี้ก็มาจัดให้แล้วนะพี่นะครับนะ24รายการนะครับลองเลือกดูนะพี่นะชอบถูกใจตรงไหนนะครับสำหรับเช้านี้นะครับแล้ววันนี้พบกันแน่นอนครับนะกับ EP กลางวันแล้วก็ EP ใหม่ก็คือพระเหมาเน่พระเหมาพระบ้านนะครับวันนี้มาแบ่งปัน EP ที่1กันเลยนะครับวันนี้มาพร้อมกับกรอบสวยๆนะครับในราคาแบ่งปันเบาๆนะครับมาเลือกชมกูได้พี่นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกท่านติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆครับ